ที่เลือกเรียนนิติศาสตร์เพราะว่า เรารู้ว่าเราอะขาดทักษะทางด้านการคำนวณ แต่เราอะถนัดทางด้านสังคม เมื่อเอาคณะมาไล่เรียงแล้วเนี่ยคณะนิติศาสตร์ตอบโจทย์เรามากที่สุดค่ะ การเรียนนิติศาสตร์เนี่ยทำให้เราได้รู้กฎหมาย กฎหมายมันสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับทุกวิชาชีพได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานในศาลเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อเรารู้กฎหมายเราก็เบนเข็มไปทางธุรกิจทางการธนาคาร เราสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาปัญหากฎหมายได้ค่ะ นิติศาสตร์สอนกระบวนการทางความคิดทั้งหมด ให้เรามีวิธีการจัดระเบียบทางความคิด เวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น บางคนอาจจะตกใจ อย่างลักวิ่งชิงปล้น ไม่รู้ว่าจะต้องไปติดต่อใครดำเนินคดียังไง แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้กฎหมาย เราก็จะรู้ช่องทางมากขึ้น ว่าเราจะต้องเอ่อดำเนินการทางคดียังไง ต้องติดต่อใคร หรือว่าถ้าในทางธุรกิจ เราจะทำนิติกรรมอะไรสักอย่าง เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำสัญญาอะไร สิ่งเหล่านี้มันเป็นเกราะป้องกันตัวเองค่ะ นิติศาสตร์ ถ้าเป็นสมัยก่อนเชยนะคะ แต่สมัยนี้ไม่เชยแล้ว คณะนิติศาสตร์เป็นคณะที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ คนเก่งๆสมัยนี้เลือกคณะนิติศาสตร์เป็นอันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นตอนนี้นิติศาสตร์ไม่เชยแล้ว ที่เลือกเรียนหอการค้าอยากจะบอกว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเป็นทางเลือก หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะไปเรียนไกลๆ เดินทางสะดวกไปมามหาลัยง่ายๆ ที่นี่สะดวกที่สุดแล้วค่ะ อยู่ที่นี่เราใกล้ชิดกับอาจารย์ อาจารย์ให้ความเมตตาเรา เราสามารถที่จะเข้าไปปรึกษาปัญหาต่างๆได้ โดยที่ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจปรึกษาใครก็ได้ นิติศาสตร์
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 นิติศาสตร์ นิติศาสตร์ นิติศาสตร์
นิติศาสตร์